สวัสดีครับ ผมอาจารย์ตรีสิทธิ์ horasidfuntong วันนี้จะมาทำนายดวงชะตาของท่านที่เกิดวันเสาร์ในช่วงระหว่างวันที่ 8 ถึง 14 เดือนมกราคมปี 2566 การเงินท่านที่เกิดวันเสาร์ช่วงนี้ถึงจะมีรายรับเข้ามาบ้าง แต่ก็จะมีรายจ่ายที่ไม่คาดคิดจากการดูแลคนในครอบครัวหรือการปรับปรุงซ่อมแซมบ้านหรือรถยนต์ ด้านการงาน งานอาจจะเยอะยุ่งวุ่นวาย ต้องเร่งเคลียร์ทั้งงานใหม่และงานเก่า ก่อนที่จะเป็นดินพอกหางหมู ด้านความรัก ท่านที่มีคู่อยู่แล้ว ถึงแม้จะเคร่งเครียดกับงาน ก็อย่าใช้อารมณ์กับคนรัก ควรจะถ้อยทีถ้อยอาศัย ส่วนคนที่ยังไม่มีคู่ ช่วงนี้ท่านอาจจะยุ่งกับงาน จนไม่ได้มองดูว่ามีคนมาแอบปิ๊งท่านอยู่ ด้านสุขภาพ จากการที่ท่านเคร่งเครียดกับงาน ก็อาจจะทำให้ท่านเกิดอาการปวดคอ ปวดเอว ปวดหลัง ควรจะนวดคลายเส้น และนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ เสริมมงคล ควรหาเหรียญพระราหูเทวีโชค และทาสุดยอดสีผึ้งสยามประทานพร เพื่อเสริมโชคลาภความสำเร็จ ความมั่นคง และเป็นมงคลในการเจรจาติดต่อสื่อสารให้ราบรื่น สำหรับท่านที่สนใจจะเข้าฟังพยากรณ์ในดวงชะตาของท่านในแต่ละวันเกิด กดไลค์กด Subscribe กดแชร์ พวกเราจะมีทีมนักพยากรณ์สลับกันมา หมุนเวียนทำนายดวงชะตาในแต่ละวันเกิดทุกๆสัปดาห์ ขอบคุณครับ